กับผมนายวิรัต พุ่มเข็มผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทการออกกำลังกายในช่วงเช้าถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก กับผมเห็นความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพ นักเรียนมากสุขภาพที่ดีควรมาก่อน แต่ถ้านักเรียนมีสุขภาพที่ดีแล้วทำกิจกรรมอะไรก็ง่ายร่างกายมันพร้อม โรงเรียนจึงเห็นความสำคัญจึงให้คุณครูช่วยกันคิดโดยใช้ท่ามวยไทย ประยุกต์ใช้ เป็นท่าเต้นประกอบเพลง นอกจากนักเรียนจะออกกำลังกายมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมสืบทอดศิลปะ แม่ไม้มวยไทยให้กับนักเรียนรุ่นหลัง
จากการที่ ปฏิบัติกิจกรรมแบบนี้ทุกๆเช้านะคะเด็กนักเรียนได้ออกกำลังกายแล้วก็สนุกสนานกับการที่ได้ เต้นแอโรบิกนะคะทำให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ชอบในการที่จะออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นนะคะ และเมื่อในทางสพฐ.ได้จัดการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมขึ้นนะคะทางโรงเรียนก็เลยเห็นว่านักเรียนโรงเรียนเรานะคะมีความสามารถในการที่จะ เอาศิลปะ แม่ไม้มวยไทยตัวนี้ไปทำการแข่งขันได้ก็เลยจัดตั้งชุมนุมคีตะมวยไทยขึ้นมาให้กับนักเรียนที่สนใจและมีความสามารถในด้านนี้ค่ะทำการฝึกซ้อมจนได้ไปแข่งขันในระดับเขตพื้นที่และได้รับรางวัลชนะเลิศและเป็นตัวแทนของจังหวัดชัยนาทไปแข่งขันในระดับภาคค่ะ
หนูชอบกิจกรรมการออกกำลังกายตอนเช้ามากค่ะ เพราะทำให้ร่างกายแข็งแรงและได้เต้นด้วยค่ะ พอได้ฝึกซ้อมจนได้ไปแข่งขัน ได้ไปต่างจังหวัดรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากค่ะ เพราะทำให้มีความรู้และได้ประสบการณ์มากมายเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งรู้สึกภูมิใจและดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติค่ะ ให้อยู่ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะไม่ทราบชอบเรากูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนแต่ว่ากูคนเดียวไม่อาจไหวแต่นี่คือชาติทองที่มาฟังเพื่อนกูรนแรงสาดมึงซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณน้ำไม้หายขาดอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดฟองสั้นกันจัดฟองสั้นกันจัดมันสวยกันนะอีสาน เกิดมันดีไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้กูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินทุกแผ่นดินเลยเป็นซาวพวกกูไม่กินเหล้าไม่ให้มึงได้ยินอ๋อและเนี่ยคือเสียงของเด็กวัดสิ่งนี้บ่งบอกตัวตนที่เด่นชัดโอเคแต่ธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่ที่ยอมแพ้ไอ้สัตว์พวกกูไม่เคยเก่งนักว่ากี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เมทผู้
ของมา จะต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังคงหายใจ เพื่อรอวันพบเจอ กี่คงคาที่กันเรา กี่ทิวเขาที่ขวางทางหรือแม้ร้อยพันความ
ชุมนุมคีตะมวยไทย โรงเรียนบ้านหนองยาง ขอขอบคุณค่ะ